คะ
สามอะเขาว่ามีเสน่ห์นะเออ
เออกำลังความสวยกำลังเบ่งบานอะไรอย่างนี้
นี่นะ
<laughs> นะก็ว่ากันไปมันตัวเช็คกันนิดนึงนะคะ เพราะว่าขึ้นเลขสามแล้วก็มีความเปลี่ยนแปลงทางหลายๆด้านสุขภาพร่างกายก็ไม่ปกติเท่าไหร่แล้วนะคะ
ค่ะ อืม ใช่ ค่ะ
อืมแล้วก็ข้อต่อไปสำหรับผู้หญิงนะคะ ผู้หญิงที่ใส่บราผิดไซส์ผิดทำให้รูปทรงของนมเนี่ยผิดปกติมีมากกว่า
อืม
แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว
อืม ถือว่าสูงมาก
ใช่ เกิดจากการใส่ใส่ใส่บราผิดไซส์นมก็จะเปลี่ยนรูปเปลี่ยนร่าง
อ
จริงนะคะ
ืม
บางคนเนี่ยอาจจะยังไม่เคยรู้แต่ดิฉันกระซิบว่าใส่บรานอนเนี่ยจะทำให้นมเสียทรงด้วย
เสียทรงแล้วก็อาจจะเป็นมะเร็งเต้านมได้
ใช่เพราะว่าโครงเหล็กที่ในเสื้อเสื้อชั้นในเนี่ย
อืม มันจะมีโครงอยู่แล้ว
ใช่ มันจะบีบรัดเวลาที่เรานอนนะคะทางที่ดีก็ถอดออกก็ได้เนอะเราอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยสบายๆนอนพักผ่อนจะได้ไม่เมื่อย
อืม ใช่ หรือว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมนอนกับคุณสามีอะไรอย่างงี้ก็ถอดก็ได้เพราะว่า
เออ ใช่ จริงๆเออเราเรารู้เห็นกันหมดแล้วนะคะอืม
ก็ไม่จำเป็นต้องอายมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะคะ อืม ใช่
ข้อต่อไปเลย
ค่ะ
<laughs> มีเต้านมขนาดไม่เท่ากันไม่ใช่เรื่องผิดปกติ
แน่นอนอยู่แล้วทั้งสองเต้าของทุกคนเนี่ยไม่เท่ากัน
อ่า
รู้สึกว่าจะมีข้างหนึ่งที่ใหญ่กว่า ไม่ว่าจะบางคนก็ข้างซ้ายใหญ่กว่านะอืม
ข้างซ้ายส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นข้างซ้าย
ใช
เพราะว่าข้าง่ ซ้ายเนี่ยจะเป็นส่วนที่ไม่ได้ทำงานสักเท่าไหร่นะคะ ขวาเนี่ยจะกระชับมากกว่า
ใช่ ใช่ มันจะทำงานทำโน่นทำนี่อะไรเงี้ย อย่างแขนก็เหมือนกันเห็นไหมคะอืมแขนก็ไม่เท่ากัน
เออ ใช่ค่ะ ถ้าคนที่ถนัดซ้ายเนาะเอ้ยถนัดขวาเนี่ยก็จะ
เนาะ ใช j แขนขวาก็จะเล็กกว่าเออ
อ่าใช่นั่นเองนะคะทำให้เหตุผลของเต้านมไม่เท่ากันมันไม่ใช่เรื่องผิดปกตินะจ๊ะ
อืมปกตินะคะ
มาข้อต่อไปฮอร์โมนผลิตน้ำนม ช่วยให้ผู้หญิงดูน่าหลงไหลมากยิ่งขึ้น
อืม เนาะ
เอ๊ะน่าหลงไหล จริงๆแล้วผู้หญิงให้นมบุตรเนี่ยก็น่าหลงไหลอยู่แล้วเนาะเพราะว่าเจ้าตัวเล็กของเราเนี่ยหลังจากที่แบบว่าได้ดูดนมแม่อะไรเงี้ยก็จะมีการผูกพันใช่ไหมผูกพันทางสายเลือดอย่างเงี้ยเรียกว่าส
อืม อืม
สารผูกพันอะไรอย่างเงี้ยฮอร์โมนส่วนหนึ่งที่เป็นความผูกพันเด็กกับแม่เนาะเขาเรียกว่าฮอร์โมนออกซิโตซินอ่าแต่หลังจากที่วิจัยมาแล้วนะคะเขาบอกว่าสารนี้สามารถหลั่งออกมาได้เหมือนกันจากที่คุณผู้ชายของคุณเนี่ยทำการพลอดรัก
ค่ะ อืม อืม อื
สารนี้ก็จะหลั่งออกมาเหมือนกันถ้าบอกว่าเป็นสองเท่าเลยทีเดียวที่จะทำให้คุณน่าหลงไหลมากยิ่งขึ้นในขณะที่ปฏิบัติกิจกรรมรักกันนั่นเอง
ม นี่ เนี่ย
พูดแล้วก็สยิว
<laughs> ตลอดเลยอะสยิวกิ้วตลอด
นะคะ สยิวเกี้ยวนิดนึงเรื่องแบบรักๆอะไรอย่างนี้อืม
อ่ะมาดูข้อต่อไปค่ะพี่ลีโอ
ข้อต่อไปเขาบอกว่าผอมลงจะช่วยลดมะเร็งเต้านมได้ครึ่งหนึ่ง
อืม
อืมน้ำหนักก็มีผลนะ
คนคนอ้วนมีมีสิทธิ์เยอะกว่าใช่ไหมที่จะเป็น
ใช่ค่ะเขาบอกว่าถ้าน้ำหนักืลดลง
อ ม
ห้าถึงสิบ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ของน้ำหนักตัวเนี่ย
นี่แหละเป็นเพราะข้อดีของคนผอมแต่คนอ้วนเนี่ยสามารถเป็นอะไรได้หลาย
อืม ของ
ๆ อย่างไม่จะว่าจะเป็นโรคเบาวงเบาหวานเนาะ
อ่า ใช่ ไม่ใช่คนผอมนะคะคือคนที่หุ่น
อืม คือไม่ได้ผอมมากแต่หุ่นพอดีตามเก่ณฑ์มาตรฐานมากกว่าค่ะ
เออ ใช ใช่แล้วเขาเรียกว่า healthy อย่างนี้ไงอืม
อืม ค่ะ
ใช่แล้วนะคะ คนอ้วนเนี่ยมีน้ำหนักมากเกินไป ก็จะเสี่ยงที่จะเป็นโรคมะเร็งเต้านมได้มากกว่านะคะ
อืม
ถ้าเราหันมาออกกำลังกายได้สัปดาห์ละอืมสักสิบเก้าชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยหรือประมาณว่าวันละสักสองชั่วโมงอะไรอย่างงี้ก็โอเคมันอาจจะช่วยลดได้บ้างนิดนึงแต่จริงๆแล้วก็อยากสนับสนุนให้ออกกำลังกายกันนั่นแหละ
อืม อืม ค่ะ ทุกวันก็ได้แต่วันหนึ่งก็ยี่สิบนาทีประมาณนี้ก็ได้แต่สม่ำเสม้อมันก็สามารถช่วยได้อืม
อืม เออ ก็ได เออที่สุดเลยนะคะ
ค่ะ
มายิ่งดื่มยิ่งเสี่ยงเป็นมะเร็งเต้านม
อืม
ยิ่งดื่มยิ่งเสี่ยงไม่ใช่แค่ยิ่งดื่มนะคะยิ่งสูบก็ยิ่งเสี่ยง
อืม
อ่าหลายๆคนบอกว่าการสูบบุหรี่หรือการดื่มเหล้าดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยจะเป็นบ่อเกิดแห่งการเป็นมะเร็งอยู่แล้วแต่คุณรู้ไหมคะว่ายิ่งคุณสะสมไปนานๆสามสิบปีขึ้นไปยิ่งทำให้คุณแบบสุขภาพแย่มากขึ้นเรื่อยๆและอาจจะเป็นบ่อเกิดของมะเร็งเต้านมในที่สุดด้วยอื
ค่ะ อืม อืมนะ
ม มะเร็งมะเร็งมะเร็งทั้งนั้นเลยแหม่
ใช
มะเร็งก็จะตายยิงกันไปแล้วอ๋อนั่นน่ะสิโหเฮ้ยพูดถึงมะเร็งแล้วน่ากลัวเหมือนกันนะคะเนี่ย
มันใกล้ตัวเรามากเลยเออ นะ น่ากลัวน่ากลัว
ทีนี้เรามียาวิตามินพวกวิตามินอะไรอย่างเงี้ยเยอะ
เขาบอกว่าตัวนี้ก็สามารถช่วยได้เออ
หลายตัว เออกินวิตามินที่เสริมสร้างสมรรถเสริมสร้างสมรรถภาพเสริมสร้าง
อะไรคะ
ทางร่างกายอะไรอย่างเงี้ยก็จะช่วยให้คงต่อยอดอายุได้มากขึ้นแล้วก็มะเร็งก็จะไม่ถามหาเนาะ
อื ม ค่ะ
ยังไงเรียกได้ว่าต้องดูแลตัวเองนิดนึงออกกำลัง่
ใช
กายก็เสริมด้วยวิตามินด้วยอะไรอย่างนี้ก็จะได้แบบสุขภาพดีตามๆกันไป
มันจะได้ดูดีภายใน
อืม
สุขภาพดีภายนอกก็ดูดีไปด้วย
ใช
สวย่จากภายในนั่นเองนะคะโอ้
ใช่ค่ะอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ว่ามีการสูบบุหรี่กินเหล้าแล้วคนเราแสดงว่าต้องไปเที่ยวใช่ไหม
ใช่
การนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะคุณผู้ชม
อันนี้สำคัญ
ก็เป็นบ่อกเกิดเหมือนกัน
ทำให้เกิดหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนาะไม่ว่าจะเป็นใต้ตาดำคล้ำหรือว่าอะไรต่างๆนามาผิวพรรณไม่สวยใสบลิ้งบางอะไรอย่างนี้โอ
เออ ใช่ อืม ใช่หมองคล้ำใช้่นั่นแหละก็ตามมาหลายๆอย่างจริงๆทุกอย่างนี่แบบว่า
แล้วก็ทำให้หน้าแก่เร็วด้วยนะ
เออ
การที่ไม่ค่อยนอนหรือว่า <laughs> แอบแล้ว คีโยมิขึ้นมาทันทีเลย
ไม่บอกตาเป็นหมีแพนด้าหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแบบ
เขาเป็นนอน
<laughs>
นี่แหละผลของการพักผ่อนไม่ค่อยเพียงพอไง
เออเนอะแต่จริงๆหลายๆคนไม่ใช่ว่าพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะนอนมากไปก็ใต้ตาคล้ำได้นะเหมือนกับบวมช้ำอะไรอย่างเงี้ย
มันก็หลายๆอย่าง อืม บวมใช่ไหมคะ
ใช่มาข้อสุดท้ายกันเลยดีกว่านะคะยิ่งอายุมากขึ้นความหย่อนคล้อยก็เริ่มตามมาเยือนนิดนึงเป็นเรื่องของธรรมชาติอยู่แล้วนะคะว่าทรวงอกของเราเนี่ยจะต้องหย่อนคล้อยตามแรงถ่วงของน้ำหนักโลกฉะนั้นอย่าไปกังวลให้มากนะคะเพราะว่าเราอายุมากขึ้นแล้วเนี่ย
อืม ค่ะ อืม อื ม มันเป็นเรื่องธรรมดามาก
ความสวยใสก็เปลี่ยนแปลงไปตามวัยแต่ว่า
ๆมันก็ลดลงเป็นธรรมดาเนาะ
ใช่ อยู่ที่ความดีของเรามากกว่านะคะที่ดำรงไว้นั่นเองอืม
ค่ะอ่านี่ก็เป็นความลับเอ้ยเป็นความลับเป็นเคล็ดลับดีๆเนาะ
ใช่เคล็ดลับ อ้าว ค่ะ
สำหรับช่วงนี้นะก็หมดเวลาแล้วค่ะเดี๋ยวช่วงหน้านั้นจะเป็นอะไรกันนั้นรอติดตามชมสักครู่ค่ะ
เอส เค เก้าเก้าเก้า ปุ๋ย อินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ช่วยพืชทุกชนิดเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้น ให้อาหารได้ทั้งทางรากและทางใบในขวดเดียวกัน ใช้ง่ายไม่มีผลข้างเคียง นี่คือนวัตกรรมทางการเกษตรแนวใหม่ ลดขั้นตอนการหว่านปุ๋ยเม็ดได้มากมาย ใช้ปุ๋ยน้ำ เอส เค เก้าเก้าเก้า ฉีดพ่นทางใบ ขวดเดียวเอาอยู่ สนใจโทร ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์ห้า หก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  ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์ห้า หกหกเจ็ดเจ็ด
ค่ะกลับมาสู่ช่วงที่สามของรายการกับช่วง Special ดารานะ
ค่ะ
วันนี้น้ำก็มีธุรกิจของดาราตลกคนหนึ่งมาฝากนั่นก็คือพี่จตุรงค์มกจกนั่นเองค่ะที่ตอนนี้เนี่ยเขาได้เปิดร้านสเต็กนั่นเองโอ้แต่เขาบอกว่าร้านของเขาเนี่ยทุ่มเงินหลักแสนบาทก็ไม่ได้เยอะมากมายเท่าไหร่นะ
อืม อ่า ค่ะ อืม โอ้ใช่ค่ะ
อืมแล้วก็การเปิดร้านเนี่ยเขาบอกว่าเขาเนี่ยอยากทำแบบธุรกิจในครอบครัวอยากให้ในเครือญาติของเขาเนี่ยได้ร่วมกิจกรรมหรือว่าได้สร้างรายได้ให้กับตนเองเลี้ยงดูตัวเองได้นะ
ค่ะ มาช่วยกันใช่ไหม ค่ะ อืม
และเขาก็ ใช้ชื่อ
ชื่อร้าน
ร้านของเขาเนี่ยเป็นชื่อลูกสาวกับลูกชายของเขานั่นเองชื่อร้านว่าแฟรงก์กับเฟิร์นนะคะสเต็กแฟรงก์กับเฟิร์นนั่นเองอืมแล้วเขาบอกว่าเปิดสเต็กเปิดร้านนี้มาเนี่ยประมาณ
อ๋อ อ๋อค่ะ
เจ็ดถึงแปด เดือนแล้ว
อืม
สาขาแรกนี่อยู่ที่ถนนพุทธมณฑลสายสี่นั่นเองนะคะ
ค่ะ
ภายในร้านก็แบ่งเป็นสองส่วนค่ะส่วนแรกเนี่ยเปิดให้เช่าเป็นร้านเช่าซีดีแล้วก็ส่วนที่สองเนี่ยเปิดเป็นร้านสเต็กนะคะ
โอ้ ค่ะ
โดยที่เขาเนี่ยออกแบบแบบ เรียบง่ายไม่หรูไม่หราจนเกินไปนะใครเห็นก็แบบว่า
อืม ค่ะ
คือ ลูกค้าในกลุ่มนั้นนะเออสาขาสามารถเข้ามาทานได้ใช
สามารถเข้ามาทานได้ไม่ได้ดูแพงจนเกินไปอื่
อืม
มค่ะ
แล้วก็ด้วยทำเลที่ตั้งเนี่ยก็ไม่ได้อยู่ในเมืองจนเกินไปนะไม่ได้อยู่ใกล้ศูนย์การค้าแต่อย่างใดนะคะ
ค่ะ
ก็อยู่ย่านชานเมืองนั่นเองใกล้กับตลาดสดด้วย
อืม
และการตั้งราคาเนี่ยเขาบอกว่าก็ต้องดูจากปัจจัยหลายๆอย่าง
ย่อมเยา อืม
สถานที่ที่ทำเลที่ตั้งอืมก็ราคาเนี่ยเริ่มจากสี่สิบเก้าบาทเองค่ะพี่โย
ค่ะ โอ้ยเรียกว่าถูกมากเลยทีเดียวต่อจานเนอะ
ถูกมาก ถูกเพราะว่าเขาบอกว่าตั้งแพงเกินไปเนี่ยก็มันก็ไม่เหมาะกับสถานที่แถวนั้น
อืม ค่ะ
แล้วก็ไม่มีใครที่แบบกล้าเข้าไปกินเนาะ
จริงๆแล้วชานเมืองหรือว่าแถบมหาวิทยาลัยที่ที่ที่ไม่ได้อยู่ใจกลางเมืองจนเกินไปเนาะก็ควรจะเป็นราคาระดับนี้แหละ
โอ้ อืม อืมระดับนี้สี่สิบเก้าถึงเจ็ดสิบเก้าบาทเท่านั้นเอง
เพราะว่า เออ หลายๆคนจะได้แบบลองเอ้ย ร้านใหม่ไปชิมดูไหมอะไรอย่างนี้
เออร้านใหม่ไปชิมไหมโอ้อะไรประมาณนี้เนาะแต่เขาบอกว่าเนื้อราคาประมาณนี้เนี่ยเขาก็วัตถุดิบเขาก็ไม่ได้นำเข้าอยู่แล้วเพราะมันก็ไม่สามารถทำมาขายได้แค่เจ็ดสิบเก้าบาทใช่ไหม
เออ ค่ะ อืม ใช่ค่ะ ก็หาจากตลาดสดนี่แหละ
อืมจากตลาดสดทั่วไปนี่แหละโอ
อืมจริงๆแล้วเนื้อบ้านเราก็ไม่ใช่ว่าจะด้อยกว่าเนื้อเมืองนอกนะแต่ว่าเลือกส่วนที่มันแบบอร่อยอะไรเงี้ยนุ่มแล้วแต่คนชอบชอบเหนียวชอบนุ่ม
้ ก็อร่อยนะ โอ้ อืม ใช่
เออก็มีหลากหลายใช่ไหม
นะ แล้วเขาบอกว่าหลังจากที่เขาเนี่ยได้โปรโมทผ่านสื่อไปแล้วนะร้านสเต็กของเขาเนี่ยก็ได้เป็นที่รู้จักมากขึ้นเออแต่เนื่องจากสถานที่เนี่ยไม่อำนวยที่จอดรถไม่อำนวยเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
ลูกค้าที่จะมาทานเนี่ยบางทีขับรถมาแล้วไม่มีที่จอดเขาก็ผ่านไปเออลูกค้าก็ไม่ได้เยอะมากมายนักเนาะอืม
เอออืม เออแต่จริงๆแล้วสเต็กนี่ไม่ได้อยู่เพียงแค่น้ำราดนะเนื้อที่หมักก็ต้องได้รสชาตินะ
ใช่แล้วเขาบอกว่าทั้งสองสาขานี้นะก็ แฟนกับพี่สาวเขาเนี่ยเป็นคนทำแล้วก็
อือฮึ
คือหน้าร้านเนี่ยแค่เอามาปิ้งมาย่างมาทอดอะไรประมาณนั้นเองเออก็มาทานแค่หน้าร้านแต่ว่าปรุงหมักอะไรเนี่ยก็คือมาจากแหล่งเดียว
อ๋อ ค่ะ ที่เดียวกันเลย
อืมที่เดียวกันเลยก็รับรองว่าทั้งสองที่เนี่ยอร่อยเหมือนกัน
เหมือนกัน แน่นอน
เออนะใครที่สนใจก็อยากชิมสเต็กร้านนี้นะก็ลองแวะไปได้มีสองสาขาเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อย่างที่บอกไปสนามหลวงสอง
อยู่พุทธมณฑลสายสี่
เออสาขาแรกพุทธมณฑลสายสี่นะคะสาขาสองสนามหลวงสองนั่นเองอืม
อ่า ค่ะ อ่าใครอยู่ใกล้ที่ไหนก็ไปที่นั่นแล้วกันเนาะ
ใช่ ค่ะอยู่ใกล้ที่ไหนก็ไปที่นั่นเนาะรับรองได้ว่าถูกสี่สิบเก้าบาท
สี่สิบเก้าบาทแพงสุดก็เจ็ดสิบเก้าบาทเท่านั้นเองโห
ถึงเจ็ดสิบเก้าบาท อื มราคาประมาณนี้หาได้ง่ายๆที่จริงนะ
หาไม่ได้ง่าย
ที่จริง เออนะหาไม่ได้ง่ายพูดผิดสิคะแต่เคยเจอร้านหนึ่งอ่ะสามสิบเก้าบาทแต่ก็สูงราคาก็ไม่ได้แค่เจ็ดสิบเก้านะก็ไปร้อยกว่าบาทเหมือนกันนะ
<laughs> ถูก คือเหมือนกับว่าเขาตั้งราคาถูกไว้เพื่อแบบว่าชวนเชิญชิมให้เข้าร้านอะไรอย่างนี้
เออ เออ ใช่แต่ที่นี่ยังถูกกว่าอีกโอ้แล้วก็น้ำราดของเขาก็ไม่เหมือนใครก็ต้องลองไปชิมละ
อืม ต้องลองไปแวะเวียนชิมกันดูเนาะไม่เป็นไร
โอ้นะ เป็นอะไรที่แบบว่านะอยากชิมเหมือนกันพูดถึงอาหารก็แบบว่านะ
ค่ะ แต่ว่าวันนี้หมดเวลาแล
อ่ะ ก็หมดเวลาแล้้วก็น่าเสียดายจริงๆเรายังมีสาระอีกเยอะแยะแต่ก่อนที่จะจากกันไปนะก็ต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสำหรับผู้หญิงค่ะนั่นก็คือ
ว นะ อืม ค่ะ
บี วัน นั่นเองทำให้คุณนั้นขาวสว่างกระจ่างใสค่ะ
ค่ะแล้วก็กลับมาพบกับเราทั้งสองคนได้ใหม่นะคะที่นี่
และก็ ใช่
ที วี ดี ค่ะแล้วก็ INTV ที่นี่ที่เดียวนะคะสำหรับวันนี้
ค่ะ
ลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ